สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ให้เสี่ยงซื้อระยะสั้นเมื่อราคาลงมายังโซนทองบาทละ 17,800 หรือ 1,140 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และจำเป็นต้องพิจารณาค่าเงินบาทประกอบการลงทุน สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบทองบาทละ 17,900 ถึง 18,350 หรือ 1,145 ถึง 1,175 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในลักษณะที่รอ breakout เพื่อทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่ง เบื้องต้นประเมินแนวรับที่ทองบาทละ 18,000 หรือ 1,153 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ทองบาทละ 18,350 หรือ 1,175 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำปิดตลาดวันนี้สามารถปรับตัวขึ้นได้ 14.27 ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีแรงซื้อกลับเข้ามา เมื่อราคาทองคำปรับตัวลงไปบริเวณทองบาทละ 18,000 หรือ 1,150 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการอ่อนค่าลงเล็กน้อยของสกุลเงินดอลลาร์ แต่การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐ ก็ได้เข้ามาเป็นปัจจัยชะลอช่วงบวกของราคาทองคำ ส่วนการอ่อนตัวของค่าเงินบาท ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำในประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กองทุน SPDR ได้ลดการถือครองทองคำลงอีก 0.9 ตัน โดยเหลืออยู่ที่ 724.46 ตันเมื่อวานนี้ เบื้องต้นแม้ตลาดทองคำยังคงขายปัจจัยใหม่ๆเข้ามาชี้นำ แต่มีการแกว่งตัวภายในวันค่อนข้างมาก ดังนั้นนักลงทุนอาจต้องมีการจำกัดความเสี่ยงในการลงทุน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี 2 รายการ 1 เวลา 5 โมงเย็น มีผลผลิตอุตสาหกรรมยุโรป และ 2 เวลา 4 ทุ่ม มีปริมาณสินค้าคงคลังภาคค้าส่งสหรัฐ และลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ